สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้วเนาะ ເຊິ່ງຕອນນີ້ເຮົາ <laughs> ກຸກກິກເນາະທຸກຄົນ ມານອນ ອັນອິນນຳນ້ອງຕຸກ ມານອນຫ້ອງນີ້ນ້ອງຕຸກຄັ້ງແລກເນາະ ກຸກກິກເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
<laughs> ຢາກນອນ.
ຢາກນອນເລີຍຫວາ? ຄືກຸກກິກຈະມານອນນຳນ້ອງຕຸກຄັ້ງແລກໃນຫ້ອງຂອງນ້ອງຕຸກເອງນະຄະ. ຫ້ອງກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວທຸກຄົນ ເຊິ່ງ
ບໍ່ທັນແລ້ວອັນນີ້
ບໍ່ທັນແລ້ວ ຍັງຫ້ອງເຮົາກະປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຫ້ອງນ້ອງຕຸກເອງເນາະ ແຕ່ຈະບໍ່ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງສະພາບຫ້ອງແບບຮົກຂະໜາດເລີຍ. ເຊິ່ງອັນນີ້ກໍເປັນຮູບນ້ອງຕຸກທີ່ນ້ອງຕຸກຕິດໃສ່ເນາະ ແລ້ວກໍອັນນີ້ມອງຝັ່ງນີ້ເປັນໝ່ອງໄວ້ເຄື່ອງເນາະ ນັ້ນແຫຼະເປັນຫ້ອງ ນີ້ກໍເປັນບ່ອນນອນຂອງເຮົາ ຂ້າງຫຼັງນີ້. ດຽວເຮົາມີກິດຈະກຳໃນການກິນ
ຍ່ຽວໃສ່ບ່ອນນອນ
ຍ່ຽວໃສ່ບ່ອນ ໄມ່ໂອ ໄມ່ໂອ ດຽວແປັບນະຄະ. ຈ້າ ມາແລ້ວຄ່ະ ກິນໝາກ ຄົນໄທເອີ້ນໝາກຫຍັງເນາະ?
ໝາກນັດ.
ບໍ່
ໝາກນັດຄ່ະ.
ບໍ່ແມ່ນ ຄົນໄທເອີ້ນວ່າໝາກຊູລົດ.
ເອີຍ
ສັບປະລົດ. ໂອ້ຍ
ເອີຍ
ຄົນໄທເອີ້ນສັບປະລົດນະຄະ. ນີ້ເຮົາໄປຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດມາທຸກຄົນ ໄປມື້ຊ່ວຍນີ້ໄປຕະຫຼາດແລ້ວເຮົາໄປຊື້ມາເນາະ. ຖ້າກິນຫຼາຍຈະມັກທ່ຽວເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເນາະ.
ນ້ຳລາຍ
ໄປເບົາ
ນ້ຳລາຍໄຫຼຍ້ອຍໆ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນຫວາ?
ເອົາເຂົ້າຕູ້ເຢັນແລ້ວກໍແບບ ອາກາດຮ້ອນໆ ແລ້ວອອກມາກິນແຊບ.
ຕອນນີ້ດຶກຂະໜາດ
9 ໂມງ
8
9 ໂມງແລ້ວ. ທຸກຄົນ
ເລື່ອງຄົນກິນນຳກັນ
ແຕ່
ມາກິນກັນ
ມາກິນກັນ.
ນ້ຳລາຍເນາະ.
ทุกคนเดี๋ยวมาท่าเบิ่งตอนเช้าเนาะแล้วเขานอนแล้วก็ท่าเบิ่งตอนเช้าว่าตุ๊กจะให้ทุกคนเบิ่งนะว่าสภาพนอนของน้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กมันเป็นอะไรเนาะ
สุปุกคาแรคเตอร์
อืม
อ่า
4 โมง ปุ๊กกี่โมง
4 โมงอ่ะ
นะ มาอยู่พี่จางมาอยู่พี่จางวะ
ไปเลยก็ไป
ไม่เอาไป
ไป ไปหมด ยังแต่ประตูกับน้อง
ให้ทุกคน หวานหวานแหละ
ทุกคนไอ้ทุกที่มา อัน หาบอกเด้อ เอาโทรศัพท์ไว้หันเด้อ โทรศัพท์ไว้เซอร์บอกเขาไหม
เออ ไม่มี
นอนดึกนะ นอนดึกนะ
ไปหัวบน
เลยมาแล้วค่ะ
ติดเลย
ถ้าเขาเมื่อตอนดึกเราสิได้เอาไอ้ตุกเด้อทุกคน
อาการหูเบื่อก่อนกระถ่ายคนนั้นเนาะ
แน่น10 โมงเด้อเฮาโทรศัพท์จังโมงเอาบ่ไปนะเฮ้ย
มาแล้ว อีกกี้เห็นมากไป
อืม
เหมือนแล้วนะครับ
อืม
อืม ความหวานก้นมันส้ม
อิ่มละ
มันละ
อิ่มละนี่บ่แซ่บ
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวทาเบิ่งกัน เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนทุกคนคือแบบกินแล้วแบบ อ๋อ
ปวดฉี่
ใช่เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนไปกันเลยกุ๊กกิ๊กเข้าห้องน้ำ
ไปกันเลย
ໂອ້ my god ທຸກຄົນ ນີ້ຄືສະພາບຂອງຕາກ້ອງຂອງເຮົານອນຫຼັບທຸກຄົນ. ກໍປະມານນີ້ ຕາກ້ອງນອນໂຫດຂະໜາດທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ນ້ອງຕຸກກໍບໍ່ກ້າເວົ້າດັງເນາະ ເຊິ່ງກຸກກິກນອນຢູ່ເນາະນີ້ ເຮົາເວົ້າດັງບໍ່ໄດ້ ຢ້ານກຸກກິກຊິຕື່ນເນາະທຸກຄົນ. <laughs> ໂອ້ my god ຕາກ້ອງເຮົານອນໂຫດຂະໜາດ. ຕອນນັ້ນກຸກກິກບອກວ່າ ຖ້າໃຫ້ອ້າຍຕຸກຫຼັບກ່ອນລະ ຈະມາຖ່າຍຕອນນ້ອງຕຸກນອນເນາະ ຕົວເອງຫຼັບກ່ອນນະ ຍັງຊິມາຖ່າຍນ້ອງຕຸກຢູ່. <laughs> ແຕ່ວ່ານ້ອງຕຸກກໍເລີ່ມຢາກນອນແລ້ວທຸກຄົນ. ນ້ອງຕຸກຕັ້ງບໍ່ນອນ ຄືຖ້າລັກຖ່າຍຕອນກຸກກິກນອນເນາະທຸກຄົນ. ໃຫ້ເບິ່ງ ເບິ່ງອີກຄັ້ງ <laughs> ເກັບໄວ້ທີ່ລະລຶກນະຄະທຸກຄົນ. ນອນແບບອະມະຕະຂະໜາດ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕາກ້ອງເຮົາຫຼັບແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍເລີຍຈະມາແຕ້ມຕາກ້ອງເປັນລິບສະຕິກຂອງນ້ອງຕຸກເອງນະຄະ. ໄດ້ ທາສີທາໄດ້.
ທຸກຄົນບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງເນາະ ເພາະວ່າສະຕິກອັນນີ້ເປັນສະຕິກທີ່ແບບລ້າງອອກໄດ້ເນາະ. ມັນເປັນສະ จานหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ลิปสติก ลิปสติกที่ออกนะคะ สวยมาก คือทุกคน ดຽວນ້ອງຕຸກຈະໄປເອົາອັນທາຕາແບບເປັນສີສັນ ດຽວຈະມາທາໃຫ້ນ້ອງກຸກກິກ. ທຸກຄົນ ເຮົາຈະມາເອົາອີຢາງເນາະ ເອົາຢາງໄປມັດຜົມນ້ອງກຸກກິກເນາະ. นะคะ ติ๊บ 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 กุ๊กกิ๊ก ดูสภาพตากล้องเรา ดูนะคะทุกคน แกล้งตากล้องกันวันนี้ ดูตากล้องเรา เราจะใส่สีตาแบบไหนดีคะ อันนี้น้องตุ๊กบ่ได้ค่อยใส่เนาะ จะซื้อมา จะสีนี้นะคะ ตากล้องเราจะชอบ คือเยอะ ตากล้องหลับดีมาก ตากล้องหลับเลย ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมามัดผมให้น้องกุ๊กกิ๊กกันเนาะ นี่นะคะ ตากล้องเรา มามัดทรงผมให้แล้วนะคะ แต่ว่า สวัสดีค่ะ นอนซะนอนซะ ไปถ่ายรูปอิน ไปทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันตอนมื้ออื่นเช้าเลยเนาะ ให้เบิ่ง ถ้าเบิ่งน้องกุ๊กกิ๊ก ถ้าน้องกุ๊กกิ๊กตื่นมาเนาะทุกคน ว่าสภาพน้องกุ๊กกิ๊กเป็นใด ทุกคน ถัดต่อมาตอนเช้าเลยเนาะ คือน้องตุ๊กถ่ายน้องกุ๊กกิ๊กบ่ทันเนาะทุกคน <laughs> คนเป็นตาหัวน้องกุ๊กกิ๊กเนาะ คือกุ๊กกิ๊กตื่นกับน้องตุ๊กละ กุ๊กกิ๊กกับเมือก่อน เพราะว่าฟ้าวเมือนึ่งข้าว เพราะว่าแม่ตู้สีเพิ่นใส่บาตรแต่เช้าเนาะ ก็เลยลุกแต่เช้า ลุกไปก่อนน้องตุ๊กอีกเนาะ น้องตุ๊กก็เลยบ่ทันได้ถ่าย กุ๊กกิ๊กว่าจะถ่ายน้องตุ๊ก แต่ว่ากุ๊กกิ๊กบ่ฮู้ว่าโทรศัพท์น้องตุ๊กเอาไว้ไสเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย โกโปรน้องตุ๊กก็เอาไว้เนาะ กะกุ๊กกิ๊กซอกบ่เห็น กุ๊กกิ๊กก็เลยลุกไปก่อน ก็เลยบ่ได้ลักถ่ายเนาะ มีแต่แสดงว่าน้องตุ๊กชนะเนาะทุกคน เพราะว่าน้องตุ๊กลักถ่ายน้องกุ๊กกิ๊ก แต่น้องกุ๊กกิ๊กหลับได้เนาะทุกคน ท่าหลับของน้องกุ๊กกิ๊กนี่น่าฮักบ่ทุกคน บ่มีไผคือเนาะทุกคน ท่าโหดขนาดเลย ถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กในคลิปต่อไปเด้อทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้น้องตุ๊กขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย